สวัสดีครับแม่ละอองครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ผมเขยอีสานใต้ได้มาตามแนวทางความฝันของคุณแม่ละออง ในงวดของวันที่
จ้ะ
16 พฤษภาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณแม่ก็ ซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับทำธุระแล้วก็กำลังทำกับข้าวพอดีเนาะครับ
จ้า
วันนี้แม่จะทำอะไรนะแกงมะรุมใช่ไหมครับแม่
ยังไม่แกงเลยแต่ว่าซั่วอึ่ง ลูกชายเอามาให้ ต้มหนึ่งก็เลยซั่วเอา
ซั่วอึ่งก็คือต้มส้มอึ่งเนาะแต่ซั่วนี่ก็คือคุณแม่นะครับท่านผู้ชม
จ้า อืม ก็ซั่ว
ได้อึ่งมาแล้วก็เอามาต้มแล้วก็ฉีกฉีกฉีกแล้วก็ มาต้มน้ำแล้วก็
มาซั่ว มาฉีกฉีกก็ซั่ว
ครับก็เรียกว่าซั่วเนาะครับคนอีสานบ้านเฮาก็คือสิฮู้จักดีครับแต่คนภาคอื่นก็ บางท่านก็สิรู้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับช่วงนี้ก็คือ มื้อคืนนี่ฝนตกแล้วก็ได้อึ่งกันเนาะแม่
ได้แน่คนก็ได้บางคนก็บ่ได้
ครับ
มันบ่มีแนวตักมันไม่ ห้องอยู่แต่ในน้ำ
เพราะว่ามันติดเขื่อนพอดีเนาะแม่ อึ่งมันฮ้องอยู่แต่ในน้ำ ก็เลยลงไปบ่ได้
ลงไปอยู่ลงไปมันก็ จมปลุบจมปลุบมันบ่มีแนวตัก
เอาบ่ทันเอาบ่ทัน
บ่ทันมัน
ครับครับ
ตอนลงลงได้ตอนขึ้นขึ้นบ่ได้
ครับ
บืนขึ้นจน
แล้วมะรุมเนี่ยแม่มะรุมนี่กำลังสิแกงคือเตรียมไว้ซื่อๆ
จ้ะ ซื้อไว้แกงตอนเย็น
อ๋อครับครับ
ตักเตรียมกับข้าวไว้
ครับ
เพราะมันมีงานมีการอะไรทำเนาะ
ครับ
ทำหาไป
แม่ครับแล้วไอ้ฝันที่แม่ละอองสิมาเว้าให้ ท่านผู้ชมฟังนี่แม่ฝันได้จักมื้อแล้วครับแม่
ฝันได้5-6 มื้อนี่แหละ
อ๋อผ่านมา5-6มื้อแล้วครับครับแม่เว้าให้ฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจั่งใดครับผม
จ้ะ ฝันว่าแม่ได้ไปหาหลวงปู่
หลวงปู่หยังครับ
หลวงปู่สวง
อ๋อครับครับ
จะไปหาหลวงปู่สวงก็ไปขึ้นเขาลงเขาวันนี้เขาก็พามาวัด
ครับ
มาวัดมาไหว้มากราบมาจนอันโลด ประสบเพิ่นนั่นละ
ใต้โลงเพิ่นใต้โลงหลวงปู่อ๋อ
ใต้โลงสามรอบพุ่นละ
ครับครับ
แม่ก็เบิ้งแต่ใต้โลงนะบ่ได้เบิ้งหยังดอก จักไปทางใดมาทางใดแต่เบิ้งอยู่หันละ ก็เลยเวียนไปเวียนมาอีก บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ ก็เลยว่า โอ้ ลูกหลานเนี่ยจังแม่นทุกข์จังแม่นยากเด้อขอพรหลวงปู่แน่
ครับ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อหลวงปู่ขอสู่ขอลาภแน่เด้อว่าจังซี่เนาะ
ครับ
นี่ไปรอดก็ในฝันไปรอดก็ไหวจนจบสามรอบได้
ครับ
ก็เงยขึ้น ก็เอาหัว กราบอันบน ก็เอิ่นหยัง
ลงศพ
ลงศพอ่ะ
ครับ
อันตีนเดินไปทางเว้นออก
ครับ
เอาหัวเคาะก็กราบ อันตาก็เฮินขึ้นไปเบิ่ง โอ้ยสาธุสาธุหลวงปู่ ก็ลูกขอชาบอ่านก็ลูกขอ
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอราบแม่ไปก็เห็น แดงจะครึ่ง
ครับ
อันนี้67นี่แดงแห้ง
ครับ
67นี่
ครับ เห็นเลข67
67
แดงจึ่งครึ่ง ครับ
สีแดงเลย
แล้วตัวนั้นเนี่ยครับแม่
มาอีกรอบสองก็เห็น57ก็แดงคือกัน
ครับ อ๋อ
มาอีกรอบสามเห็น สองโตเลย
ครับ
อันนี้เลขกันแม่นบ่
ครับ
นี่เลขกัน ก็เลยว่าโอ้มันแม่นบ่แม่นบ่แม่นก็เดี๋ยว ก็ฮู้อยู่ดอก ก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ แม่ก็ฝันส่ำนี้บ่ครับ
ฝันส่ำนี้ละบ่ได้ฝันหลายดอกแม่ก็บ่ค่อยม่วนกำลังแต่สิไข้แน่
อันนี้คือตัวเลขที่คุณแม่ละอองฝันเห็นครับท่านผู้ชม
จ้ะ
นี่ครับ คุณแม่ละอองฝันเห็นเลข57กับ67ครับ97นี่คือ6กับ7เลข9กับเลข6มัน ย่านมันกลับหัวกลับหางเนาะแม่เนาะ
ตัวเดียวกัน
ก็เลยกันไว้ให้ครับ97ครับท่านผู้ชมครับ ในรอบนี้นี่คุณแม่ละอองนี่ฝันว่าตัวของคุณแม่ ได้ไป ไหว้สรีระสังขารขององค์หลวงปู่สวงเนาะไปไหว้สรีระสังขารขององค์หลวงปู่สวงครับ
จ้ะ
ก็คือมีคนพาไปใช่ไหมแม่ในความฝันเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็ไปครับแล้วคุณแม่ก็ได้ประนมมืออธิษฐานครับอธิษฐานขอให้ลูกหายเจ็บหายจนแล้วก็ ให้มีโชคมีลาภตามที่คุณแม่ขอเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วในระหว่างที่คุณแม่ขอแล้วก็เดินลอดใต้โลงสรีระสังขารโลงศพเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็คือสรีระสังขารขององค์หลวงปู่สวงเนี่ยถ้าเขาจะเอาใส่ในโลงไว้ครับท่านผู้ชมเป็นโลงแก้วเนาะแม่ครับแล้วคุณแม่ก็ได้เดินลอดใต้โลงครับแล้วคุณแม่ก็อธิษฐานไปด้วยแล้วก็มองเห็นตัวเลข
จ้ะ สวดมนต์ไปจนจบสามรอบนั่นละ
ครับครับเพราะว่าเราต้องเดิน3รอบเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ ในระหว่างที่เดินเนี่ยคุณแม่ก็ชอบตัวเลขอยู่แล้ว
จ้ะ
ก็สังเกตดูตัวเลขที่ใต้โลงก็เห็นก็คือ57ในรอบแรก รอบที่สองก็เห็น67เฮ้ยรอบแรกเห็น67แดงจึงคืงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
รอบที่สองเห็น57แต่รอบที่สามนี้ไม่ได้เห็นอะไรเนาะแม่เนาะ ครับก็เห็นแค่เลขสองหางเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมที่คุณแม่เล่าให้ฟังแต่เป็นเลขสีแดงครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีมากเลยเนาะแม่เพราะว่าองค์หลวงปู่สวงตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพครับก็คือคนเฒ่าคนแก่แถวนี้เขาบอกว่าหลวงปู่เนี่ยจะให้โชคให้ลาภเป็นประจำ
จ้ะ
ครับ บางครั้งก็เขียนเลขให้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับอันนี้ก็ ผมก็ไม่เห็นนะครับแต่เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาครับท่านผู้ชม
แต่แม่ก็อยู่ใกล้ๆนี่แม่ไม่เคยไปนานแล้ว
ครับ
ในฝันเขาพาไปก็เลยไป
ครับ ในฝันน่ะ ครับครับ ก็ ถือว่าเป็นฝันที่ดีแล้วก็มองเห็นเลขเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่เฮาก็บ่รู้ว่าเลขที่เฮามองเห็น มันสิมาหรือบ่มา
บ่รู้ตัวนี้
ก็ให้ FC ทุกๆท่านเนาะท่านผู้ชม
จ้ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
เพราะว่าคุณแม่ที่ผ่านๆมาในก็มีช่วงหนึ่งที่เลขเข้าติดๆกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็มาพักหลังก็มีหลุดบ้างครับก็ ให้กำลังใจคุณแม่ละอองครับท่านผู้ชม
จ้ะ
ครับ ไม่แน่ในงวดนี้ครับคุณแม่ฝันค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็จำได้แม่นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับก็คือประติดประต่อตัวเลขได้แม่นยำครับผมคิดว่าตัวเลขของคุณแม่ละอองน่าจะมาอีกก็ได้ครับท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณคุณแม่ละอองด้วยครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับขอให้มาตรงๆครับแม่ ครับเหมือนที่แม่มองเห็นเนาะ
สาธุที่แม่มองเห็นเอาไปมาในท้อ
ครับ เอาอวยพรให้FC เพิ่นนำเนี่ยครับแม่
อวยพรนะแม่ก็อวยพรในหมดสุขูสุขคนแล้วซี่ที่เบิ่งของแม่นี่
ครับ
ให้เขามีโชคมีลาภหมดสุขูสุขคนล่ะพระสิยากจนเนาะ
ครับ
อันหูปานนั้นก็สิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยัง
ครับ
อยู่จังซี่ล่ะ